ลงบ่ลองเปิดเพลงเด้แบบสักครึ่งเพลงก็พอเพราะว่าจะบ่มีไผอยากฟังก็ได้แม่นบ่ล่ะ กะ ไปก่อนแต่ใดไปแอ่วต่างใดกันเฮาก็ไปต้อยกัน Good morning teacher how are you today I'm fine I'm okay ดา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  กะสวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมื้อนี้กะ มาในสไตล์ใสๆเนาะใสว่าสิบ่ทิมกัน ไปหัวไปอะไรเงี้ยกะมื้อนี้ สิพาเฮ็ดหยังนอกะ ยังบ่ทันกินข้าวเช้า ได้ใส่กรอกมา เสเบิง พอดีไปซื้อใส่กรอกมา เป็นใส่กรอกใส่วุ้นเส้นใส่ข้าวใส่มันหมูใส่สมปีไปเนาะก็สิมาอบใส่กรอกหรือสิมา กินสู่เบิงมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปอบใส่กรอกซะก่อนก็เดี๋ยวจะสิมากินนำกันหาเครื่องคงเครื่องเคียงหมักพอกหมักพริกผักเพิกก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปอบกันเด้อ ระหว่างที่รอ ใส่กรอกพี่น้องพี่หิวค่ะหนหวยหงุดหงิดแฟนไปเบิดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แต่บ่ได้หงุดหงิดทุกคนเด้ก็ มื้อนี้เป็นวันนั้นของเดือนเนาะพี่ก็สิกินพี่เฮ็ดคันไอ้กะเพราหมูกรอบแบบว่ามันเหลืออยู่ก็เลยสิมา sample ซะก่อนออเดิร์ฟเนาะนิดๆหน่อยๆหิวแหมบ่ทันกินข้าวเพราะว่าปิ๊กกินข้าวมื้อละคาบวันละมื้อกินข้าววันละมื้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมูกรอบ อ้าว หมู่บ้านก็กินบ่บักหลาย มา หิวคัก
Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way?
ก็ กินออเดิร์ฟไปแล้วก็ อิ่มแหมพี่น้องเป็นอยากนอนแต่ทีนี้ปิ๊กบ่ค่อยแบบมันด้วยความที่มันเจ็บท้องเนาะ ผู้หญิงนี่สิเข้าใจปิ๊กบ่รู้ว่าถ้าปิ๊กเป็นเมนแล้วปิ๊กเป็นหยังคือเจ็บท้องแต่ว่าก็บ่ได้ทุกเทื่อบางเทื่อก็เจ็บบางเทื่อก็บ่เจ็บ ก็มันเป็นเพลียๆแหมแล้วต้องแต่จะต้องไปเฮ็ดงานอีกประมาณ ประมาณบ่าย 3 ซึ่งตอนนี้อบไส้กรอกยังบ่ทันแล้วอยู่ ก็เลยสิเข้ามางีบแป๊บหนึ่ง แล้วก็จั่งสิไปกินไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยแหม เป็นเพลียๆ มันเจ็บท้องเนาะ มันแบบบ่อยากเฮ็ดหยังแหม อยากนอนเบิดมื้อ แล้วอากาศก็เป็นใจเป็นใจ เป็นตานอนคือหยังนี่ ไปงีบแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมากินไส้กรอกเนาะ ก็มาฮอดร้านแล้วค่ะทุกคน มาทำงานก่อน ไส้กรอกบ่ทันได้กิน เดี๋ยวสิกลับไปกินอยู่เฮือนอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าแบบเพลียคักพี่น้อง เจ็บท้องแหม คือเจ็บคักแท้บุเทื่อนี้ หนหวยไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง กะมาเฮ็ดงาน แล้วกะมีเรื่องสิเมาให้ฟัง เรื่องปิ๊กได้เปลี่ยนหม่องเฮ็ดงานใหม่ เดี๋ยวปิ๊กถ่าลูกค้าอยู่ระหว่างนี้ เดี๋ยวกะต่อขนตา มื้อนี้มีแค่ต่อเคสต่อขนตา ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวปิ๊กสิกลับบ้านแล้วกะค่อยเม้ามอยหอยสังเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว กินไส้กรอกอบเรียบร้อยแล้ว ไหม้จักหน่อยคือดำคือมืออยู่ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า มาสิกินนะ ที่นี่ไปแกะไว้มันฮ้อนเนาะ มันอยากเป็นใหม่ๆจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอบคักอบแน่ อบสองรอบ เพราะว่ารอบแรกที่เว้าไว้ก็คือปิ๊กยังบ่ทันได้กิน ก็เลยมาอบอีกรอบสอง เวลากลับมาจากเฮ็ดงานมันพันไหม้โพด คาแต่คุยกับลูกค้าอยู่ นี่เราสับก่อน ข้างในมันก็สิมีน้ำวุ้นเส้น มีข้าว มีมันหมู ข้าวมันคือซอ เบิดเท่านั้น ทั้งแซ่บเนี่ยเบิดเท่านั้น แซ่บ ฟิน แซ่บคักอีหลีเด้ ฮะ มันสิมีความแบบ มันไส้กรอกเข้าบ้านเฮาอะนะพี่น้อง ไส้กรอกขายไม้ละ 5 มันเป็นแท่งเสียบไม้ อารมณ์นั้นเลย มาอยู่นี่เนาะ อยากกินหยังบ่ต้องซื้อ เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น ลูกชิ้นกับไส้กรอกนี่ ฆ่าให้ปิ๊กตายเลยเว้ย ปิ๊กสิเฮ็ด ปิ๊กใจบ่เอาอีหลี มันจุกจิก มันยุ่งยาก ชอบ หมดแล้วพี่น้อง ด้วยความที่ปิ๊กหิวหรือเปล่า เหลืออยู่สามข้อ กินส่ำนี้พอมื้อนี้ บ่ต้องกินหลายเนาะ น้ำหนักปิ๊กเริ่มขึ้นอีกแล้วทุกคน คนอื่นอาจจะมักกินกับขิงเด้อ แต่ปิ๊กเป็นคนที่บ่มัก ปิ๊กเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินผัก กินเป็นบางชนิด สิให้ไปกินแบบ คือคนอื่นจะกินผักแบบสำปะปีผัก กินหัวหอม กินกระเทียมเถอะ ปิ๊กกินไม่ได้ ปิ๊กกินไม่ได้ ปิ๊กบอกเลย ปิ๊กเฮ็ดบ่ได้ ให้ไปแข่งเอาเงินเป็นล้าน ก็บ่สามารถกินได้ ฮากแตก เฮากินบ่ได้แหม เฮาบ่มัก กินได้แต่ทีนี้ ถ้าเป็นกินดิบนะ ก็จะมีกะหล่ำ พวกหมากแตง หมากถั่วเสีย กิน แล้วก็สลัด ที่กินดิบนะ ก็แค่นี้ล่ะ นอกนั้นปิ๊กก็บ่กิน กินยาก กินข้าวแล้วแล้วก็สิมาร้องเพลงสู่ฟังจักครึ่งเพลง บ่ร้องเบิดเพลงเด้ แบบสักครึ่งเพลงก็พอ เพราะว่าจะบ่มีไผอยากฟังก็ได้แม่นบ่ล่ะ กะ แต่ก่อนแต่ใดไปแอ่วตางใด นกั๋น เฮาก็ไปตวยกั๋น ตึงวันแสนม่วนใจ๋
Deep in the shadows, I know it's hard.